นี่ครับวันนี้เนี่ยจะ เจองานที่หนักที่สุดเลยนะครับเท่าที่เคยมีมานะครับในบ้านตัวเองนะครับสำหรับ ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาครับทีมหญิง
แฟนๆลุ้นเหนื่อยหนักจริงๆนะครับเมื่อเทียบกับคู่แรกที่ทีมชายลงสนามนี่โอ้สบายครับ แคทเดวิล
ครับ
โคราชสู้ๆ
<laughs> ครับ สองเมืองนี่ถือว่าเป็นเมืองของวอลเลย์บอลอย่างแท้จริงเลยครับ ทั้งนครราชสีมานะครับแล้วก็ขอนแก่นนะครับ และผู้เล่นชุดนี้เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเคยเจอกันมาตั้งแต่สมัยเล่นเด็กๆเลยครับ
ครับ
บางคนอีกฝั่งขอนแก่นเนี่ยจะเป็นพวกหนองเรือนะครับทางนครราชสีมาเนี่ยอาจจะตั้งแต่พวกขามทะเลสอพวกอะไรพวกนี้นะครับขึ้นมาจนถึง โรงเรียนที่ ระดับมัธยม ต้องฟรีบอลครับให้ทางไอเดียขอนแก่นเล่นนะครับเซตขึ้นมาหลายหลังแต่ว่าหลอกโอ้โหตรงนี้หลอกแบบสนิทเลยครับแต่ว่ายังเร็วนะครับยังรับไม่ได้อีกครั้งหนึ่งลูกนี้ขึ้นมาตีครับพัชรีดีเสมอ ยังเหนียวครับ3 เมตรขึ้นมาต้องเคาะข้ามไปก่อนครับยังรับได้ทันหัวเสาขึ้นมาต้อง ทริปข้ามมาครับเอ็มออนพนุสิทธิ์ยังไม่ได้ เซต ต้องฟรีบอลครับตรงนี้ครับไหลหลังมาตีไม่ถนัดแต่ว่ากลายเป็นดีครับ <laughs> จรัสพรบรรดาศักดิ์ ตีนิ่มๆเลย
ต้องมีจังหวะแก้ไขหลายครั้งนะครับนครราชสีมาแต่ว่าสุดท้ายต้องชมเลยนะครับจรัสพรลูกนี้เล่นลูกหนักไม่ได้ครับ แต่เอาทัชครับ ลงด้วย
พวกตัวสำรองที่ ยืนอยู่หลังคอร์ดในหัวเราะกันกากเลยครับ <laughs> ตรงนี้มาได้ยังไงตรงนี้เตียวทัสครับทำได้สวยมาก1คะแนนเท่ากันครับพัชรีดีเสมอ
ออกสตาร์เซตแรกนี่ไปโดนขอนแก่นทิ้งห่างไปเยอะนะครับทำให้กลับมายากครับเพราะฉะนั้นฝั่งเจ้าถิ่นต้องพยายามเน้นเลยครับช่วงนี้
พัชรีเสิร์ฟครับตรงนี้เอาบอลแรกล้นครับ แต่ว่ายังเอามาได้ครับกรวิกาขึ้นมาหัวเสาลูกนี้ตีมาแต่ว่าติดบล็อกครับเซตขึ้นมาสวนเลยครับ แต่ตีไม่แรงเท่าไหร่ครับพัชรีขึ้นมาบล็อกเอาไว้ได้ ลูกนี้ต้องเคาะข้ามมาครับ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ตีบิดมากเกินไปครับคัทรี ตีออกไปเอง
อาจจะไม่ใช่เกมที่สวยงามของนครราชสีมาแต่ว่าใจสู้จริงๆนะครับ
ครับ
เก็บทุกลูกครับ
คือทีมที่เป็นแชมป์เนี่ยบางทีมันเสียต้องเสียยากนะครับ
ครับ
จะไปพลาดเสียง่ายๆเนี่ยมันไม่สมควรที่จะเป็นแชมป์ ครับเซตขึ้นมาลูกนี้ ขึ้นมาตีโอ้โหมันจริงๆครับรัศมีมือซ้ายเนี่ยถ้าเข้ามือของรัศมีเมื่อไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหเตรียมใส่สกอร์ได้เลยครับ
4 แต้มที่ผ่านมานี่แต้มนี้ดูจะมันสุดเลยครับนครราชสีมา
ก่อนวิกาพิญญพงศ์นะครับเสิร์ฟ เซตขึ้นมาลูกนี้ขึ้นมาตีครูดละตัวรัศมีลงมานะครับไล่มาครับเป็น2-3ครับเซตที่2
พยายามดึงจังหวะก่อนจะตบแล้วนะครับ
ตอนนี้เอาพวกดาวรุ่งลงมาแล้วนะครับพวกคัตรีอะไรพวกนี้เนี่ย ลูกนี้ขึ้นมาตีติดบล็อกนิดนึงครับเซตขึ้นมาได้ ลูกนี้ให้ถาภัยพันตียังล้นข้ามมาได้ครับเซตมาหัวเสาลูกนี้เอ็มออนตีติดบล็อกครับโอ้โห ไปติดตรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับที่ขึ้นมาบล็อกพอดี4-2ครับ
ออกสตาร์ทเซตที่2ดีกว่าเซตแรกเยอะเลยนะครับหลังจากที่อาจจะคลายความกดดันไปได้เยอะด้วยนะครับปลายเซตแรกเล่นดีขึ้นนะครับนครราชสีมาเนี่ย
ครับ คือกีฬาเป็นอย่างนี้นะครับบางทีถ้าเกิดว่าวอร์มมาไม่ถึงก็อาจจะต้องใช้เวลาครับในสนามเนี่ยมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ เหงื่อมันออกครับ
ครับ
ขึ้นมาตีลูกนี้ตีเสียไปเองนะครับปิยธิดาละสูงเนิน
ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆมาช่วย <laughs> ลุกยาก
ยังตามหลังอยู่นะครับขอนแก่นนะครับ3-4อ้าวลูกนี้บอลแรกไม่ดีเลยครับวรังคณาง เก๋ามากนะครับเอมอรพานุสิทธิ์เนี่ย เกือบจะเล่นไปแล้วนะครับจะเลิกเล่นไปแล้วครับเอมอรเนี่ย แต่ตัดสินใจกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเซตขึ้นมาไหลหลังขึ้นมาหยอดมายังติดครับบล็อกอ้าวแล้วไปทำเสียไปเองครับ กิติยากร
เหมือนอยู่ใกล้กันมากไปหน่อยครับแล้วเนี่ยพอแก้ไขปุ๊บนี่มันเลยศีรษะไปอีก
เล่นบอลพวกกระเตงหลังหรือไหลหลังเนี่ย จะต้องพอดีจังหวะต้องพอดีกันเป๊ะเลยนะครับถึงจะมีโอกาสทำคะแนนได้ ลูกนี้ขึ้นมาตีไม่ทันแล้วครับเพราะว่าจรัสพรในช้าครับ
อีกครั้งครับ
นี่ถ้าตัวใหญ่นิดนึงเนี่ย อาจจะไปเล่นอยู่อาเซอร์ไบจันแล้วก็ได้ครับถาไอพันธ์เนี่ย เดี๋ยวหยอดมายังไม่ทันครับ คือนักกีฬาไทยเนี่ยตัวใหญ่นะครับแต่ว่า บางครั้งนี่ไม่เร็วนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าบางคนตัวเล็กแต่ว่าคล่องนะครับอย่างถาภัยพันธ์เนี่ย ตัวไม่สูงนะครับความสูงเนี่ยประมาณ170ครับเต็มที่เนี่ย แต่ว่าจังหวะที่เทคตัวขึ้นมาตบขึ้นมาตีครับ แข็งแรงมากนะครับ แล้วนอกเหนือจากจะเล่นเป็น ตัวทำคะแนนแล้วนี่ยังเป็นตัวรับอิสระก็ได้ครับ ไปเยี่ยมครับ
7-6นะครับนครราชสีมานำ
ยังแซงไม่ได้ครับ วนิดาโคตรเรืองครับจะเสิร์ฟ วนิดาเสิร์ฟมาตีเข้าหาคัทรีเนี่ยครับขึ้นมาตีฝังเลยครับคัทรีโอ้โห นี่ครับ คัทรีปิ่นสุวรรณครับดาวรุ่งอีกคนหนึ่ง
เป็นตัวสำรองที่ลงมาตั้งแต่ในเซตแรกแล้วก็ทำได้ดีมากครับ
นี่เหมือนเป็นโจ๊กเกอร์เลยครับหลายนัดที่ทีมนั้นย่ำแย่ย่ำแย่เนี่ยพอเปลี่ยนเอาคัทรีลงมานะเกมเปลี่ยนเลยครับแล้วโดนอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ดูครับ <laughs> ต้องฟรีบอลอีกครั้ง ครับต้องเซตมาคัทรีครั้งอ่ะลูกนี้ขออีกทีหนึ่ง <laughs> 3 ครั้งครับทุบดีกว่าจะได้คะแนน
โอ้โห
เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่ง
วิ่งกันนี่กระจัดกระจายหมดเลยครับนครราชสีมาเจอลูกตบของคัทรีเข้าไป
บอลสั้น บอลสั้นบอลสั้น บอลสั้นนะขอบอลสั้น ดูดีหมดขอบอลสั้น คือความเพี้ยนหรือมาเพี้ยนหน่อย นะบอลสั้นยังไม่ทำงานกันสองคน ทำงานนิดนึง
ดูแล้วนครราชสีมาต้องการจะเน้นบอลสั้นมากขึ้นครับ
ครับ
ตั้งเกมขึ้นมาไม่ค่อยได้นะครับเหมือนว่าหลายครั้งต้องแก้ไขฟรีบอลข้ามไปบ่อยครั้งมาก
เครียดเลยนะครับตอนนี้เป็นแฟนของโคราช ดูครับดูหน้ากันรู้ครับ
<laughs>
นี่ไปแจกซองผ้าป่านี่อย่าไปเข้าไปนะครับ
เอาอย่าเลย
ห้ามเลย
เอาไว้ก่อนดีกว่า
เอางวดหน้าดีกว่าครับ กิติยากรผ่านสำแดงครับเสิร์ฟมาลูกนี้เสิร์ฟลึกครับ จะขึ้นมาให้ปิยธิดาละสูงเนินครับขึ้นมาตีแต่ว่าก็ติดบล็อก ให้คัตรีตีโอ้โหลงอีกครับ
ไปไปมาๆนี่นำ2แต้มไปแล้วนะครับขอนแก่น
กิติยากรเสิร์ฟต่อตรงนี้ จาก3 เมตรครับตรงนี้อ้าวโหแต่ว่าที่คำพรนี่ยังโหนขึ้นไปเอามาได้ครับแล้วสวนกลับอีกครั้งหนึ่งครับคาตรี
โอ้โห
ลูกนี้ ต้องฟรีบอลครับ เซตขึ้นมาลูกนี้เล่นบอลเร็วเลยครับให้พัชรีดีเสมอนะครับ โอ้โหนี่มีทั้งบอลสั้นบอลยาว บอล3 เมตรมีหมดเลยครับขอนแก่น
พัชรีดีเสมอ ตบดีเสมอจริงๆ
ครับ วันนี้อาจจะยังไม่ค่อยแผงฤทธิ์เท่าไหร่ครับพัชรีดีเสมอ เอาครับคราวนี้ต้องพยายามหาจุดเปลี่ยนให้ได้นะครับทางนครราชสีมา ให้เอ็มออยพานุสิทธิ์ตีต้องตีเอาข้ามไปก่อนครับขึ้นมาสวนอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ
นานๆจะมีแบบนี้สักทีหนึ่งนะครับในเซตนี้
ทำหน้าเหลอเลยครับ <laughs> ทางกิติยากร โดนตบใส่ อัธยามุงสุข นะครับขึ้นมาตีลูกนี้ ตีใส่ตัวของรัศมีสุภมูลเนี่ยนะครับ เด็กมันห้าวครับ <laughs> คาตาลีเนี่ยโอ้โห
มันจริงๆครับจังหวะตบจากกลางเน็ตหัวเสาทำได้ดีหมด
พัชรีเดียเสมอเสิร์ฟมาลูกนี้ขึ้นมายันได้ครับยันบล็อกได้ต้องฟรีบอลข้ามมาก่อนนะครับ เซตขึ้นมาแล้วมีหลอกครับโอ้โหแต่ว่าตียังแม่ลูกนี้ยังรับได้หยอดจาก3 เมตรมายังทันครับขาไปพันเซตขึ้นมาหัวเสาตีเอาทัสครับสวยงามมาก
แต้มเริ่มไหลครับขอนแก่นดูจะมาดีกว่าครับตรงกลางต้องเบรกเกมนะครับ
กับทัดดาวนึกแจ้งนะครับตรงนี้
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
นี่ครับต้องขอเวลานอกก่อนครับนครราชสีมา จากที่เบียดมาดีในช่วงต้นๆเซตที่2นี่ตอนนี้กลายเป็นว่าเริ่มแผ่วไปแล้ว
บอลสั้นเนี่ยลองดูนิดหนึ่งได้ไหมดูนิดหนึ่งให้พวกนี้ตาม เพราะพวกนี้รู้สึกว่าเขาจะล้าจากวันนั้นแล้ว นะไม่เป็นไรเอาให้ได้เล่นให้ได้ตามไปเบียดไปนะ บอลสั้นนะตอนนี้บอลสั้นเรายังตีบอลไม่เต็ม นะเดี๋ยวลง
นี่นะครับจากทีมที่ ต้องดิ้นรนครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเพื่อที่จะหนีตกชั้นนะครับไอเดียขอนแก่นตอนนี้กลายมาเป็นทีมที่กำลังจะคว้าแชมป์นะครับในปีนี้ จาก ความมุ่งมั่นนะครับของ ทั้งสปอนเซอร์ครับแล้วก็ของทีมนะครับที่ตั้งใจมากทีเดียวครับที่จะเป็นแชมป์ประเทศไทยให้ได้ ขึ้นมาจาก3 เมตรตีขึ้นมาครับแต่ว่ายังรับได้เยี่ยมนะครับเซตขึ้นมาตีฉีกกันไปด้านข้าง ดวลกันเลยครับวันนี้ <laughs> โอ้โหอาวุธหนักขออีกทีหนึ่งลูกนี้แต่ว่ามา
โอ้
ตีไม่ถนัดครับคัตรีปิ่นสุวรรณ
โหตบกันไม่ยั้งเลยครับ แฟนๆชอบครับแบบนี้ แต่สุดท้ายนี่ไม่ผ่านเน็ตนะครับ
นี่ถือว่าเป็นแมตช์คลาสสิกแมตช์หนึ่งเลยนะครับของวอลเลย์บอล ไทยแลนด์ลีกนะครับประจำฤดูกาลนี้ครับลูกนี้ ตีเอาทัชครับแต่ว่าก็ไม่แรงพอจาก3 เมตรขึ้นมาตีเหมือนกันครับตีออกไปเองครับ อาจารย์บรรจงบอกออกครับ
<laughs> เก็บเพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งครับ
คาตรีเสิร์ฟมาลูกนี้ล้นออกหลังไปนะครับ คาตรีปิ่นสุวรรณนะครับกับทัดดาวนึกแจ้งนะครับสองคนนี้ถือว่าเป็นดาวรุ่งนะครับที่ทางขอนแก่นนั้น สร้างเอาไว้นะครับ ครับเซตขึ้นมาไหลหลังขึ้นมาตีลูกนี้แต่ว่าตีปลายมือนะครับทัดดาวเลยโดนสวนขึ้นมาเคาะข้ามมาแต่ว่ายังรองได้ทันครับเซตมาลูกนี้ต้องตีประคองไว้ก่อนครับตีใส่ปิยดารักสูงเนิน มาอีกครั้งหนึ่งสวนมาสวยมากครับ เกมมาแล้วครับตอนนี้ 11-13 ครับนครราชสีมาไล่มาแล้วครับ
ก็ไม่ยอมให้ขอนแก่นได้หนีไปไกลเลยครับ ตามจี้มาเหลือ2แต้ม มีช่องว่างระหว่างบล็อกพอดีนะครับ
จังหวะขึ้นตีของวนิดาโคตรเรือง ปิยดารักสูงเนิน เซตมาลูกนี้ขึ้นมาแล้วโอ้โห <laughs> ถามว่าภัยพันธ์ขึ้นมาแล้วครับ
โอ้
แต่ขึ้นมาเล่นหน้าเมื่อไหร่แล้วเนี่ยต้องระวังให้ดีเลยครับถาวภัยพันธ์
ตบไม่เลี้ยงครับ อาจจะบล็อกได้แต่ว่าโดนนิดเดียวนะครับแล้วยังลงอยู่ดี
เอ็มออนพนุสิทธิ์เสิร์ฟให้ไอเดียขอนแก่นลูกนี้ต้องยกให้สูงแล้วรัศมีตีมาติดบล็อกครับอีกครั้งหนึ่งลูกนี้หัวเสาต้องเอาข้ามไปก่อนครับเอมออนยังได้เซตข้ามมานี้ ต้องยกให้สูงจาก3 เมตรครับลูกนี้ตีติดเอมอน หยอดมาก่อนครับ <laughs> อ้าวโอ้โหลูกนี้ไม่น่าจะเสียแต่ก็เสียครับคะแนน
โอ้ไปตัดสินใจกันพลาดไปเองนะครับลูกนี้เนี่ยกลายเป็นเปิดคะแนนให้ขอนแก่นไปอีกแต้มหนึ่ง มันไม่มีอะไรแล้วครับ รองได้จังหวะแรกแล้วนี่ครับมันย้อนหลังมากไปทีมเสียขบวนหมดเลย
หยอดมาลูกนี้ไม่ทันแน่ครับยังไงก็ไม่ทันแน่ต้องชมนะครับจังหวะที่ขึ้นไปแล้วนี่เห็นเลยนะครับว่ามีผู้เล่นของไอเดียขอนแก่นนั้น
โอ้โห
ขยับไปอยู่ข้างหน้านะครับแล้วหลังเนี่ยห่างมากนะครับ
ใช่ครับ กลายเป็นช่องว่างนะคทรีก็มาไม่ทันครับจาก
คัตรีรับบอลแรกได้ครับลูกนี้ขึ้นมาตี ผาไพพันธ์ แน่นอนจริงๆครับผาไพพันธ์ชัยศรี
เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สอง
ก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2นะครับในเซตที่2ครับ
ถือว่าสนุกนะครับในเซตที่2นี้ เริ่มจะเป็นไปตามความคาดหมายมากขึ้นครับ
มีคัดอย่างเงี้ยเข้าช่องเข้าช่องพอเข้าช่องเข้ามาหลังว่าเดายากนะต้องคุมไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยเก็บหยอดเอาหน้าบล็อกอย่าให้
หลากหลายครับแฟนๆ
ครับ
มีทุกรูปแบบครับ ทุกเพศทุกวัย
ก็ของขอนแก่นชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ทางอาจารย์บรรจงสมบัตินะครับเตรียมทีมมานานแล้วนะครับแล้วก็ซ้อมด้วยกันอยู่ด้วยกันกินนอนด้วยกันเลยนะครับไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด ก็อาจจะมีพวกระดับที่เป็นเยาวชนนะครับที่อาจจะต้องแยกตัวมาซ้อมที่กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่จะเตรียมการแข่งขัน ยุวชนโลกนะครับ ก็เลยทำให้อาจจะไม่ซ้อมกับรุ่นพี่เท่าไหร่ แต่ว่าสภาพร่างกายไม่ต้องห่วงครับความฟิตเนสเหลือกินอย่างนั้นดูครับโอ้โหสุดยอดมากพัชรีดีเสมอครับ
เล่นได้มันจริงๆนะครับวันนี้ ดูครับอยู่คนเดียวแต่ก็บล็อกได้ครับดูสะใจมาก
17-12 ครับนำอยู่5คะแนนนะครับในเซตที่2ไอเดียขอนแก่น จะหาทางกลับมายังไงครับตรงนี้ซัดเต็มๆเลยครับแต่ว่าบอลนั้นล้นออกหลังครับ
แต้มไปหยุดนะครับช่วงนี้ของนครราชสีมา
อีก7คะแนนเท่านั้นนะครับจะได้เซตที่2ครับไอเดียขอนแก่น ทัดดาวเสิร์ฟเสีย <laughs> รัศมีสุภมูลนะครับเสิร์ฟ ตรงนี้ที่คำพรนะครับยังได้ขึ้นมาตีตรงนี้ ตีไม่แรงครับตรงนี้ตีแบบตีทั้งเฉือนครับครึ่งมือนะครับ ลงได้ ที่เกือบจะไปเล่นเวียดนามอยู่แล้วนะครับ แต่ทีมก็ยังช่วยได้ขึ้นมาตีใส่เลยครับวันนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ยังรับได้ทัน ยกขึ้นมาหัวเสาขึ้นมาตีแรงครับแต่ว่าก็ยังติดบล็อก ต้องข้ามมาฝั่งนี้ครับขึ้นมาตีบอลโค้งแล้วลงด้วยครับตรงนี้ตีสวยมากครับ
นอกจากลูกหนักแล้วนะครับพัทรียังหาจังหวะแบบนี้ได้อีกด้วยครับ หนีบล็อกครับ แล้วก็หนีได้เยี่ยมเลย
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาขอเวลานอกครั้งที่สอง
ต้องเบรกเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับนครราชสีมา ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับในเซตนี้ที่จะขอเวลาหยุดเกมรุกของขอนแก่น สีหน้านี่เหนื่อยเลยนะครับฝั่งนครราชสีมา
แล้วทีนี้บอลหน้าบล็อกของเราเนี่ยมันจะมีปัญหาคือ เราบล็อกไม่อยู่ นะต้องคุมเตยขึ้นปั๊บต้องคุมให้ติดให้ได้บล็อกเขาเราบล็อกไม่อยู่แต่แล้วหลังเราก็หลุดบ่อยนะ
ครับเปลี่ยนเอา <laughs> อุทัยวันแก่นสิงห์ลงไปคนหนึ่ง วันนี้นี่มีระดับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจาก ขอนแก่นนะครับมาชมมากเลยนะครับทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็เดินทางมาชมด้วย ครับเสร็จมาขึ้นมาตีเลยครับลูกนี้ ทำให้สวยมากครับ ต้องการจุดเปลี่ยนนะครับตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยครับนครราชสีมา
คือช่วงหนึ่งที่ยกระดับขึ้นมาได้เนี่ยก็คือเกมรับเหนียวขึ้นนะครับนครราชสีมา
ครับ
เมื่อสักครู่ก็โดนกำชับมาในเรื่องนี้ด้วยครับ
วันนี้ โค้ชแดงบอกว่าถ้าหัวเสาเล่นได้น้อยก็แน่นอนครับโอกาสมีน้อยมากที่จะสู้ได้ ตีใส่ พระรางคณาเงื่อนตะคุบนะครับวันนี้ เอาอุทัยวันลงมาเล่นบอลเร็วนะครับ 21-14 ครับ กิติกาผาสำแดงเสิร์ฟมาเซตขึ้นมาหลายหลังตีมาลูกนี้เอาทัสครับไปโดนมือของ อุทัยวันแก่นสิงห์นะครับ อดีตผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับอุทัยวัน วันนี้ไม่ยิ้มเลยครับหัตถยา เครียดครับ
ไม่เหมือนปกติ
ครับเครียดมาก ขึ้นมาตีเอาทัสครับยังได้ครับแต่ว่าลูกนี้เพื่อนไม่ทันต้องตีจาก3 เมตรมาติดบล็อกอีกครับโอ้โหไปแล้วครับตอนนี้ 22-15 ครับ
ตอนนี้นี่สภาพจิตใจสำคัญมากนะครับ ถ้าใจไม่สู้แล้วนี่แต้มไหลครับ
มันจะเหมือนกับเซตแรกตอนช่วงแรกนะฮะ
ครับ
ซึ่งในตอนแรกก็โดนเยอะเลยครับ เพราะว่าใจมันฝ่อไปแล้ว ต้องฟรีบอลข้ามมาตรงนี้เล่นบอลจังหวะ2แล้วพลาดไปเองครับ <laughs>
ลูกนี้จะปล่อยให้ ฐานประไพพันธ์เล่นนี่น่าจะดีกว่าครับ
ทัดดาว ไปช่วยนะครับจะช่วยรุ่นพี่นะครับแต่ว่าไม่น่าช่วย
ครับ
เซตขึ้นมาลูกนี้มีหลอกและตีครับลูกนี้ยังได้ครับ อีกครั้งหนึ่งลูกนี้ทัดดาว พลาดไปเองครับ
ไปโดนเสาอากาศครับลูกนี้คือพยายามจะแตะให้มันไล่เส้นลงไป
คือขึ้นเหมือนกับจะขึ้นแบบจะเต็มก็ไม่เต็มนะครับ
ครับ
<laughs> จะหยอดก็ไม่หยอด ลูกนี้อ้าวตีออกครับ ไทวัน โอ้นำอยู่ดีๆนะครับกำลังจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วครับเซตนี้เนี่ยเหลืออีก3คะแนนครับแต่ว่าไปมาแล้วเนี่ย ไปเสีย3คะแนนติดต่อกันเลยครับ
ตีพลาดเอง
กรวิกาพิญญพงศ์ครับเสิร์ฟมาลูกนี้เสิร์ฟแรงมาก 23-18 อุทัยวันแก่นสิงห์ครับเสิร์ฟให้ไอเดียขอนแก่น ขึ้นมาตีเยี่ยมมากครับวันนี้เอาครับต้องเปลี่ยนมาใช้บอลบีบ้างแล้วนะครับตอนนี้ อาจจะต้องใช้พวกนี้นะครับ
สโมสรวอลเลย์บอลไอเดียขอนแก่นขอเปลี่ยนตัวหมายเลข 8ออกหมายเลข3คัทลี
พวกบีทับบีแทรกเนี่ยมาใช้งานบ้าง
ปิ่นสุวรรณเข้า
ลงไปแล้วครับ <laughs> กัตรีปิ่นสุวรรณ
เพื่อตบ
ลงมาปิดเซตครับ <laughs> กัตรีเนี่ย
ครับ
ครับ รับได้ครับเซตขึ้นมาให้เอมอรมนุสิทธิ์ครับมา ขอปิดบ้างครับ 24-19 นะครับ5 set point ครับ เสิร์ฟมาปิยธิดารับบอลแรก แต่ว่าลูกนี้ตัดสินใจหยอดดีครับรัศมีสุภมูล ยังเซฟไปได้1ครับแต่ว่ายังเหลือ4คะแนนต่อไปนี่ ไอเดียขอนแก่นจะต้องเล่นซะด้วยนะครับเกมลุก เซตขึ้นมาหยอดมาแต่ว่ายังพุ่งเข้าไปรับได้ทันแต่ว่าคราวนี้ต้องฟรีบอลครับให้ไอเดียขอนแก่นเล่นเซตขึ้นมาแล้วฝังเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับ 25-20 ครับเซตนี้ไอเดียขอนแก่นชนะไปครับแล้วก็ขึ้นนำ 2-0 เซตครับ
ทำดีในการออกสตาร์ทนะครับนครราชสีมาแต่ดีไม่สุดนะครับดีไม่พอที่จะได้เซตที่2ครับชนะไป2เซตใน2เซตแรกนะครับ25-17 แล้วก็ 25-20ครับยังเหลืออีกเซตหนึ่งนะครับที่ นครราชสีมาเจ้าถิ่นนี้ไม่สามารถจะพลาดได้แล้วนะครับหลังพิงฝาแล้ว